สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ร้านสีปุญญรัตน์จันทนิมิต หากใครยังไม่รู้จัก วันนี้เราจะสรุปให้ฟังง่ายๆภายใน 2 นาที
ร้านสีปุญญรัตน์ของเราจำหน่ายสีทาบ้าน สีทาไม้ ทั้งภายนอกและภายใน จัดหนักจัดเต็มด้วยแบรนด์ชั้นนำที่ลูกค้าวางใจ ไม่ว่าจะเป็น TOA Beyer กัปตัน โรเทมเบิร์ก WorldPaint ก็ยกทัพมาให้ลูกค้าได้เลือกสรร แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้านสีปุญญรัตน์ของเราไม่ได้มีดีแค่เรื่องสีเท่านั้น ร้านของเรายังจำหน่ายไม้อัดเกี่ยวกับงานเฟอร์นิเจอร์ ไม่ว่าจะเป็น MDF HMR ไม้อัดกันน้ำ ไม้อัดดัดโค้ง แผ่นพลาสบูด รวมถึงไม้โครงต่างๆ ก็มีให้ลูกค้าเลือกมากมาย และยังมีอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ ฮาร์ดแวร์ แผ่นโฟมิก้า ไม่ว่าจะเป็นงาน built-in งานตกแต่ง งานซ่อมแซม หรืองานเฟอร์นิเจอร์ DIY ลูกค้าก็สามารถแวะเข้ามาที่ร้านสีปุญญรัตน์ของเราได้นะคะ หรือถ้าลูกค้าไม่สะดวกเรื่องเวลาในการเดินทาง สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 039-322-785 หรือแอดไลน์ได้ที่ ID @สีปุน รวมถึงติดตามข่าวสารได้ที่แฟนเพจ Facebook สีปุญญรัตน์จันทนิมิตร ช่องทางโซเชียลมีเดีย TikTok หจก.สีปุญญรัตน์จันทนิมิตร สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของร้าน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดโปรดีๆ แล้วพบกันที่ร้านสีปุญญรัตน์นะคะ บ๊ายบาย